ในท่าที่สามครับคือท่า squat หรือที่เรารู้จักกันว่าท่าลุกนั่งนะครับ การปฏิบัติของท่า squat นะครับจะเป็นการย่อตัวลงไปโดยให้ขาสองข้างนะครับ ตั้งฉากก็คือขาส่วนบนนะครับ ตั้งฉากกับขาส่วนล่าง และทำการทิ้งสะโพกลงไปไปด้านหลังเพื่อให้สามารถใช้กล้ามเนื้อขาได้อย่างเต็มที่ครับ และท่าที่สี่นะครับคือท่า bicep curl นะครับ เป็นการใช้ดัมเบลนะครับในการเล่นกล้ามเนื้อบริเวณ bicep หรือบริเวณกล้ามแขนนั่นเอง การปฏิบัติก็คือจะใช้ดัมเบลนะครับในการยกขึ้นมาเพื่อให้กล้ามเนื้อตรง bicep หรือบริเวณหน้าแขนที่เรารู้จักกันนะครับ ได้ทำงาน สาระน่ารู้กับครูหมวกแดงปันยิ้มหนึ่งนาทีครับ